เพิ่งสังเกตดอกทับทิม ว่าดอกทับทิมสวยงามมากๆ สีส้ม ดอกทับทิมค่ะคุณผู้ชม มีทั้งดอกทั้งลูกปลูกได้ปีกว่าเองค่ะ ปีกว่า อุ๊ย ดอกทับทิมสวยๆค่ะ เพิ่งสังเกตค่ะ เพิ่งสังเกตว่าดอกทับทิมสวยมาก ดอกทับทิมสวยมากๆค่ะ อภรณ์ Channel ค่ะ คุณผู้ชม พามาชมดอกทับทิมค่ะ พามาชมดอกทับทิม ริมรั้วหน้าบ้านค่ะ ริมรั้วหน้าบ้านค่ะ ดอกทับทิมสวยๆค่ะ ดอกทับทิมสวยๆ เดี๋ยวนะที่อันนี้ไม่รู้ว่า อุ๊ย ลูกเล็กหรือว่าดอกเล็กไม่เข้าใจ เพราะว่าไม่ได้สังเกตอะคุณผู้ชม เพราะว่าปลูกเดี๋ยวไป ดูคู่นี้ดีกว่า อันนี้ ลูกเล็กกับดอก ไม่ค่อยเข้าใจเลย เพราะว่าเพิ่งปลูกเป็นต้นแรก อันไหนกลมๆนั้นอาจจะเป็นลูกเล็กๆ หรือยังไง ดอก อ๋อ เป็นดอกก่อนค่ะคุณผู้ชม เป็นดอกแล้วก็เป็นลูกเล็กๆ เป็นดอกก่อนแล้วก็เป็นลูกเล็กๆ สวยงามตาค่ะ สวยงามตา อุ๊ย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 สวยงาม อภรณ์ Channel ค่ะ คุณผู้ชม พามาชมดอกทับทิมริมรั้วหน้าบ้านค่ะ ปลูกได้ปีกว่าค่ะ นั่นค่ะลำต้น ลำต้น นี่ค่ะ สวยงาม สีสวยจังเลยค่ะ สีสวยมากๆ สีสวยมากๆ เจ้าแต้มกินไก่อิ่มแล้วไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ไปแล้ว โอเคค่ะ อาภรณ์ Channel ค่ะนำเสนอ ดอกทับทิมสวยๆค่ะ